สวัสดีครับ สวัสดีซีนะครับ วันนี้ก็พาลงใต้มาที่ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ มาดูโรงเลื่อยของเพียมหน่วยนะครับ อันนี้ก็เป็นโรงเลื่อย ก็สำหรับผมถือว่าเป็นโรงเลื่อยก็ขนาดใหญ่นะครับ ที่นี่แปรรูปไม้ยางพาราแล้วก็ไม้ชนิดอื่นๆนะครับ รับซื้อกันทั้งปีนะครับ ราคาก็เป็นกลางนะครับ ไม่หักไม่ลดเนาะนะครับ อันนี้พามาดู การแปรรูปไม้เป็น เป็นไม้เครื่องนะครับ ส่งขายให้กับกลุ่มที่ทำพวกโรสายไฟหรือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ เราก็มีหลายขนาดนะครับ เครื่องเลื่อยก็มีอยู่เยอะนะครับ อันนี้ก็ รับซื้อทุกวันนะครับ ขายออกทุกวันนะครับนะครับ คนเลื่อยก็ค่อนข้างชำนาญนะครับ อันนี้เลื่อยออกมานะครับ ส่วนที่เป็นปีกไม้นะครับ ส่วนที่เป็นปีกไม้นะครับ เขาจะเอาไปเข้าเครื่องย่อยนะครับ แล้วเอาไปทำ ไปทำพวกเชื้อเพลิงอีกทีหนึ่งนะครับ ส่งไปทำโรงงานต่างๆนะครับ นี่นะครับ ไม้ที่แยกออกมานะครับ ถ้าอันไหนเลื่อยได้ดีเขาจะแยกไป เก็บต่างหากนะครับ อันไหนที่เป็นเศษไม้เขาจะโยนลงทางซ้ายมือนะครับ ก็เครื่องน่าจะมีเกินสิบตัวนะครับ คนงานก็เป็นทั้งชาวไทยและ ต่างชาติแล้วก็ทั้งอิสลามนะครับ ค่าแรงก็เป็นเหมาไปเลยนะครับ เนาะก็จะมีทีมงานส่งนับนะครับ เช็คทั้งวันนะครับ ทีมงานก็ค่อนข้าง ชำนาญนะครับ ดูจากการเลื่อยนะครับ อันนี้ผมเองก็ครั้งแรกนะครับ ที่มาเห็นการเลื่อยแบบนี้นะครับ เพราะว่าเคยดูแต่ใน YouTube นะครับ อ่านะครับ ก็ท่อนไม้ที่ใหญ่ๆก็จะมีรถโฟล์คลิฟต์นะครับ ตักมาขึ้นแท่นไว้รอนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำเครื่องสอง สองคนนะครับ คนเลื่อยเองก็ต้องเขาเรียกอะไร ต้องเชี่ยวชาญนะครับ เพราะว่า เครื่องนั้นทำงานตลอดเวลานะครับ ก็คือดูจากไม้ที่ใส่เข้าใส่ออกนั้น เลื่อยได้อย่างง่ายดายนะครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดไปเผลอพลาดขึ้นมานะครับ ก็ ก็ขาดอย่างเดียวนะครับ มือขาดนิ้วขาดอย่างเดียวนะครับ อ่า นะครับ อันนี้นะครับ ก็หลังจากเลื่อยเสร็จนะครับ อันนี้พามาดูเอ่อ ไม้ที่ย่อยนะครับ เขาจะเอาเศษไม้หรือไม้ฟืนนะครับ กิ่งไม้มาย่อยนะครับ นี่นะครับ ย่อยออกมานะครับ ปริมาณการผลิตต่อวันก็น่าอยู่ประมาณสัก สองถึงสามร้อย ตันต่อวันนะครับ อันนี้ก็เป็นรถพ่วงที่เอามาตัก ตักไม้ที่ย่อยนะครับ ส่งลง ส่งโรงงานนะครับ โรงงานที่รับซื้อก็จะเป็นพวกคนกลุ่มทำไฟฟ้าทำเชื้อเพลิงนะครับ โรงงานทำถุงมือยางนะครับ นี่นะครับ เป็นรถตักนะครับ อันนี้ก็ส่งวันละ เจ็ดถึงแปด เทรลเลอร์นะครับ เจ็ดถึงแปด เทรลเลอร์ ซึ่งมีออเดอร์อยู่สามโรงงานเนาะนะครับ ก็รวมๆ สองถึงสามพัน ตันต่อเดือนนะครับ แล้วแต่ปริมาณไม้ที่ซื้อได้นะครับ ปกติช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ไม้ราคาถูกนะครับ เพราะว่าเป็นหน้าแล้งนะครับ แล้วก็จะตัดง่ายนะครับ แต่ว่าปีนี้ฝนเยอะนะครับ ก็เลยทำให้ไม้ที่รับซื้อจากเกษตรกรนั้นค่อนข้างแพงนะครับ ก็ไม้ฟืนที่เห็นอยู่นี่ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณตันละพันนะครับ ตันละพันเป็นไม้ฟืนนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องย่อยไม้นะครับ เครื่องย่อยไม้ก็ย่อยได้ถึงหน้าเจ็ดนิ้วนะครับ หกเจ็ดนิ้วย่อยได้นะครับ แต่ถ้าใหญ่กว่าหกเจ็ดนิ้วนี่เครื่องจะถีบออกนะครับ เขาจะใช้ไมโครไปบีบให้มันแตกแล้วก็เข้าเครื่องย่อยอีกทีนะครับ นี่หลังจากย่อยก็จะไหลออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เอารถตักใส่รถ สิบแปดล้อไปส่งโรงงานอีกทีนึงนะครับ วันละแปดพ่วงนะครับ อันนี้ย่อยไม้นะครับ ไม้ย่อยนี่นะครับ เขาเรียกว่าเป็น ผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ เขารับซื้อตันละ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ก็คือเรารับซื้อจากเกษตรกรมาตันละพันแล้วเราก็มาย่อยนะครับ เราก็ไปส่ง เราจะได้จาก หนึ่งพัน เป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แต่ว่าเราจะมีปีกไม้ที่เหลือจากการแปรรูปอีกส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้เจ้าของ เจ้าของลานไม้เองเขาก็บอกว่าเขาต้องรับซื้อปีกไม้จากเพื่อนเขาที่เป็นโรงแปรรูปนะครับ มาอีกวันละสองรถเทรลเลอร์นะครับ สองรถพ่วงนะครับ เพื่อมาย่อยส่ง ส่งโรงงานที่สั่งออเดอร์เอาไว้นะครับ เพราะว่าไม้ที่มีอยู่นั้น อ่า ย่อยไม่ ไม่เพียงพอนะครับ ไม่เพียงพอเนาะนะครับ อ่า แล้วก็โรง โรงเลื่อย โรงเลื่อยที่ภาคใต้ก็บางโรงก็ยังไม่มีเครื่องสับย่อยแบบนี้นะครับ เพราะว่าเครื่องสับย่อยเองต้องขออนุญาตแล้วก็ค่อนข้างแพงนะครับ นี่ครับเป็นลักษณะรถคีบนะครับ ก็จะคีบ อ่า ปีกไม้ ไม้ฟืนที่เหลือจากการแปรรูปหรือมากองไว้เนี่ย มาลงเป็นสายพานนะครับ สายพานชุดนี้เป็นสายพานลำเลียงนะครับ อ่า สายพานลำเลียง ลำเลียงเข้ามาในเครื่องเนี่ยครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นทางที่ย่อยครับ ย่อยออกไปก็จะไหลสายพานข้างหลังนะครับ ไหลออกไปลงท้ายนู้นนะครับ ตรงเก็บแล้วก็รถมาตักออกไป รถมาตักออกไปส่งอีกทีนะครับ ตัวเครื่องย่อยก็ไม่แพงนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านนะครับ แต่ว่าระบบสายพานหน้าหลังนี่ก็อีกประมาณล้านนึง แล้วก็ชุดไฟฟ้าอีกประมาณ สามล้านห้านะครับ มีรถขุดอีกสองคันอีกสองล้านแปดนะครับ รถตักอีกสองคันอีกแปดแสนกว่าบาทนะครับ ก็ลงทุนค่อนข้างเยอะ แต่ว่ารายได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็รายได้วันหนึ่งก็วันละเจ็ดแปดพ่วงนี่รายได้ก็อยู่ประมาณสามถึงสี่แสนบาทนะครับ เฉพาะค่าย่อยไม้เนาะ ยังไม่รวม ยังไม่รวมไอ้ตัวไม้ที่แปรรูปนะครับ อันนี้ก็เจ้าของลานไม้ก็ค่อนข้างใจดีนะครับ ให้ข้อมูลนะครับ เราก็เลยเข้ามาถ่าย ถ่ายให้ดูนะครับ อ่า อันนี้เป็น เป็นวิดีโอที่ไม้มันไหลออกไป หลังจาก หลังจากที่บุกย่อยเข้ามานะครับ อันนี้ถ้าเป็นไม้ปีกนะครับ เป็นไม้ปีกเขาก็จะย่อยได้ไวนะครับ แต่จากร้านที่พี่เล่าให้ฟังก็คือ เวลาไปส่งเขาก็จะไม่วัดความชื้น แต่ว่าเขาจะตั้งความชื้นไว้หน้าแล้งว่าประมาณเท่าไหร่ หน้าฝนประมาณเท่าไหร่ เพราะกัน กันชาวบ้านเอาน้ำฉีดนะครับ อันนี้ก็เป็นกองไม้ปีกไม้ฟืนที่รับซื้อมา แล้วก็ส่วนหนึ่งจากการแปรรูปนะครับ นี่นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นจุดที่เลื่อยเข้าโรงเลื่อยทำไม้เครื่องต่างๆนะครับ อันนี้ก็ให้ดูว่าจริงๆพืชพวกนี้มันสามารถสร้างรายได้ไม่หยุดนะครับ ยังไงก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับผม ขอบคุณมากครับ